ครับท่านศักดิ์ครับก็ ถึงเวลาขอคุยสักเล็กน้อยนะครับจะไม่คุยก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าจะเป็นอธิบดีที่ไม่รู้เรื่อง นะครับก็คุยสักนิดนึงก็ผมมาก็มีความสุขก็บอกว่าที่มีความสุขเพราะผมเห็นในเฟซผมเห็นในหลายๆที่ทุกคนดีใจหมดเลยตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่เพื่อนร่วมงานตั้งแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้ก็มีความสุข ผม มีความตั้งใจเดียวว่า ผมเติบโตมาได้เพราะด้วยมีเจ้านายในทุกยุคในทุกสมัยที่ท่านเมตตาผม และผมก็มั่นใจว่าผม ถือปฏิบัติด้วยกตัญญู ผมไม่เนรคุณกับเจ้านายโดยเด็ดขาด ผมมีวันนี้ทุกครั้ง ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดยังไงการเมืองจะเปลี่ยนไปเป็นใครก็แล้วแต่ ในการเปลี่ยนแปลงการเมืองทุกครั้ง จะมีเจ้านายที่รักผม ไปอยู่กับทีมการเมืองนั้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ผมมาได้ก็เพราะนายผม ไม่ได้เป็นหนี้การเมืองใครเพราะนายเป็นคนไปช่วยผมผมไม่ได้ไปขอ แต่ในระดับนี้นะครับขึ้นมาเป็นตรงนี้ไม่มีการเมืองเป็นไม่ได้ แต่นายผมทั้งหลายได้อยู่เพราะไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ยังไงก็ก็อยู่รอด เพราะเราไม่ได้ไปอาสาเขาโดยตรงเพื่อเป็นคนของใคร เรามีเจ้านายดูแลมาโดยตลอดเวลาที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดดูแล หลายคนกล้ายืนยันว่าต้องเลือกสุรศักดิ์ อันนี้นายนิสิตเป็นคนบอกผม แต่คนที่ยืนยันชื่อสมหวังไม่เคยบอกผมเลยว่าผมยืนยันเลือกสุรศักดิ์ อันนี้ต้องขอบคุณนายนิสิตที่บอกให้ผมรู้ว่า ผมมีตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งในจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนั้นนะครับ ผมมาที่นี่ผมอยากทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขตั้งแต่อดีตผู้บริหาร ว่าที่นี่คือบ้าน บ้านเราคือบ้านพัฒนาชุมชน เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นเจ้าของบ้าน ไม่ใช่ว่าพอเกษียณไปแล้ว ท่านจะไปมองว่านั่นคือคนที่เคยมาอาศัยไม่ได้ เพราะฉะนั้นความเป็นบ้านเนี่ยมันต้องรู้สึกอบอุ่น เรามีศูนย์ศึกษา ต้องเป็นสถานที่ที่พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆทุกคนต้องเข้าไปในฐานะเจ้าของ ไม่ใช่เข้าไปบางที เกษียณไปแล้วจะขอพักยังยากเลย นิสัยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะครับผอ.ศูนย์ทั้งหลายอันนี้บอกตรงๆเลยต้องตำหนิเลย และถ้าขนาดผู้บริหารเรายังลำบากแล้วชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไร ขอเสียงตบมือให้ท่านอธิบดีฝันชัยครับอธิบดีฝันชัยนี่สู้จนเราได้อาคารที่พักแบบโรงแรมเลยครับ แต่พอได้อาคารที่พักมาแล้วครับนายมันไม่ทำตามที่นายว่า เพราะนายบอกว่าที่พักที่เราไปขอเขาเพื่อฝึกประชาชน เพื่อฝึกเจ้าหน้าที่ พอกรมให้งบประมาณไปมันจัดโรงแรมอย่างเดียวเลยครับ เลิกนะครับพัฒนาการจังหวัดท่านหมดสิทธิ์ที่จะจัดที่โรงแรมแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ที่ไหนมีศูนย์ศึกษาท่านต้องจัดที่ศูนย์ศึกษา ที่ไหนมีโรงเรียนโอท็อปท่านไปจัดที่โรงเรียนโอท็อปที่ไหนมีโรงเรียนออมทรัพย์ท่านต้องไปจัดที่โรงเรียนออมทรัพย์อันนี้ถือว่าต้องปฏิบัติเลยเพราะนายบอกว่าสี่เดือนต้องมีอะไรให้เห็นผลสิ่งแรกที่ต้องเห็นเลยเลิกอบรมที่โรงแรมโดยเด็ดขาดนะ อันนี้ต้องเป็นเพราะเราไปชี้แจงงบประมาณนายฝันชัยเนี่ยครับไปชี้แจงเลยว่าถ้าเราได้อาคารสองชั้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้องเราได้อาคารห้องประชุมมาเราจะอบรมคนได้ปีนึงหมื่นหมื่นคนเลยครับแต่งบตัวเองมีไม่อบรมไปอบรมโรงแรมอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไปสามปีกลับมาอาจจะดุหน่อยนะครับอาจารย์ เพราะเราออกไปสามปีก็กลับมาแต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อส่วนตัวผมเอง แต่ผมจะทำยังไงให้พชมีศักดิ์ศรีพชมี power พชมีพลัง เมื่อก่อนเราบอกว่าคนมีข้อมูลใช่ไหมอาจารย์คนมีข้อมูลมีอำนาจมีพลัง ถามว่าพชมีไหม มีเยอะกว่าเขาด้วย อ่าอันนั้นอันที่สองก็บอกว่ามีคนมีพลัง ผมถามว่าในกระทรวงมหาดไทยมีกรมไหนมีคนมากกว่าพช ค่าราชการอาจจะแค่ สี่พัน แต่เมื่อกี้นายก็บอกว่ากองทุนสตรีสิบล้าน ยังไม่นับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอีกยังไม่นับผู้นำอชยังไม่นับผู้นำอาชีพอีกอ้าวคนมี เงินมีเอาไอ้นั่นมีข้อมูลมีคนมีเงิน ในกระทรวงมหาดไทยมีหน่วยไหนมีเงินเท่าเรา ไม่มี ผมจะเริ่มนับตั้งแต่เงินก้อนแรกที่กฤษฎีกาตีความว่าเป็นเงินของกรมการพัฒนาชุมชนคือกขคจกขคจมีอยู่เกือบ สี่พัน ล้านนะอันนี้เงินก้อนแรกที่มีเป็นของเราเลย ก้อนที่สองที่นายบอกเมื่อกี้ว่าเปลี่ยนจากที่นายกมาเป็นอธิบดีพชกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีอยู่อีกเกือบ เจ็ดพัน ล้านตอนต้นตอนนี้บริหารจนเหลือ ห้าพัน กว่าใกล้จะ สี่พัน แล้ว นี่สองก้อนที่ปาเขาเลยไป แปดพัน กว่าแล้วนะครับ มีอะไรอีกมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เราบอกว่ามันเป็นงานที่มันเป็น ชีวิตของพชเป็นงานอัตลักษณ์ของพชมีอยู่ สามหมื่น กว่ากลุ่มมีเงินเกือบ สามหมื่น ล้าน ข้อมูลมี คนมีเงินมี แต่บางทีไปถามว่าพชคือใครเขาบอกไม่รู้จักพชทำอะไรบางทีเจ้าหน้าที่ก็ยังตอบเขาไม่ได้เลย ผมเลยทำกระดาษมาแผ่นไม่รู้เขาจะฉายหรือเปล่าผมก็เขียนว่าถ้าผมเป็นอธิบดีพชผมจะบอกเขาว่ายังไงผมบอกว่าพชคือ social business เพราะเราไม่ต้องอ้อมแอมนะครับว่าเราไม่ได้ทำเรื่องเศรษฐกิจถูกไหมครับมันไม่เศรษฐกิจยังไงอะทั้ง เรื่องของ โอท็อปทั้งเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นธุรกิจทั้งนั้น และก็อีกขานึงก็เพื่อสังคม ก็เลยทำว่าจะเป็นแนวนั้นแต่ทีนี้ เรามีอะไรของเราที่เราบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวพวกเรา เราเชื่อมั่นในตัวคนว่าคนทุกคน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีศักยภาพสามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับโอกาส ถ้าเรามั่นใจในตรงนี้เราต้องช่วยเดินไปด้วยกัน ผมก็เลยบอกว่า กลัวจะเป็นคนที่จะพูดแต่ภาษาไทยเดี๋ยวท่านนิสิตก็จะว่าเอาก็เลยบอกว่าผมขอใช้ power of team ในการทำงานครับอาจารย์ power of team ทีมคือ T ตัวแรกผมใช้คำว่าถ้าภาษามันเพี้ยนอาจารย์ต้องทักท้วงนะใช้คำว่า trust ก็คือ เราจะต้อง มีความเชื่อมั่น เราจะต้องมีความเชื่อใจ เราจะต้องเชื่อผู้บริหารเราต้องเชื่อเพื่อนร่วมงานเราต้องเชื่อพี่น้องประชาชนว่าเราต้องทำได้ในสิ่งที่เราอยากจะทำ E Empathy นะอาจารย์นะถูกนะอาจารย์ช่วยเช็คให้ด้วย Empathy ก็คือเราต้องเข้าใจ เราต้องเข้าใจในงานที่เราจะทำเราต้องเข้าใจเพื่อนร่วมงานเราต้องเข้าใจพื้นที่เราต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่เราจะไปทำ A A ก็คือต้อง Active ครับ Active นี่นึกถึงท่านสยุมพรเลย ถ้ามึงฮะไม่เป็นไรมึงไว้ดูเองก็เลยครับมันไม่ทันเลยครับถ้างานเดียวเราบอกว่าเราทำงานเราต้องใช้เวลาสามวันเราต้องใช้ห้าวันผมก็เลิกไปใช้เหมือนกันนะครับเพราะบางเรื่องมันต้องเสร็จได้ภายในวันเดียวใช่ไหมครับอาจารย์บางเรื่องมันไม่ต้องรอขนาดนั้น แล้วคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คืองานที่ทำนี่รู้ทุกเรื่องอะครับอาจารย์รู้หมดแล้วนะงานที่ทำไม่มีอะไรใหม่เลยนะแล้วมันทำไมต้องสามวันห้าวันนะผมว่า นึกออกไหมครับมันต้อง active มันต้องเร็ว และทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนี่มันจะไปตายด้วยตัว M ตัวสุดท้าย คือ management สิ่งนี้คือคนที่เราขาด เราขาดเราเข้าใจว่าทุกอย่างเราทำได้แล้ว ก็เหมือนอย่างเนี้ยพิธีทางพระก็มอบให้โจ๊กมันมันคงรู้เรื่องแล้วคนสั่งไอ้โจ๊กก็บอกไปแล้วก็เลิกเลยไม่ได้มากำกับถามว่าโจ๊กมันจะรู้ไหมว่าผู้บริหารรุ่นเก่าใครบ้างเพราะบางคนมันก็ไม่ทัน แต่ถ้าคนสั่งไอ้โจ๊กเนี่ยไปให้โจ๊กดูแล้วมาตรวจให้มันเนี่ยอันนี้คือการบริหารจัดการถูกไหมครับอาจารย์ ก็เหมือนงานทุกงานเนี่ยพอสั่งไปแล้วจบผู้บริหารสั่งไปแล้วจบมันกลายเป็นว่า เด็กธุรการหรือคนพิมพ์หนังสือคุยกับอธิบดี เพราะว่าผอ.กลุ่มก็เซ็นแล้วผ่านแล้ว รออธิบดีก็เซ็นมาก็ถึงอธิบดี นึกออกไหมนั่นคือการไม่ได้บริหารจัดการ ทุกอย่างมันจะตายอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะใช้คำนี้นะครับ power of team และเราต้องช่วยกันทำงาน นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่คุยมาทั้งหมดอะผมว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเรามีมากที่สุด เรามีพร้อมทุกอย่างที่บรรพบุรุษของเราให้ไว้ เราเป็นลูกที่เกิดมาปุ๊บก็มีสมบัติเลย มีศูนย์สิบเอ็ดศูนย์มีที่ตั้งหลายพันไร่ มีเงินด้วยมีคนด้วยไม่มีที่ไหนยากจนแล้ว ทรัพย์สมบัติก็มีเยอะเพราะฉะนั้นกลับไปย้อนไปว่า สิ่งที่ผมจะใช้ไปในศาลก็คือว่า สร้างคนพัฒนางานและก็ประสานเครือข่าย สร้างคนก็คือต้องสร้างตั้งแต่ พวกเราที่เป็นข้าราชการต้องรับรู้ต้องมีความเข้าใจในงานที่ตัวเองจะทำ สื่อสารอะไรกับชาวบ้านเขาเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ แล้วให้เขาไปพัฒนางาน งานนะครับผมยืนยันว่าผมจะไม่ทำอะไรใหม่เลยนะครับ ผมเอาแต่ของเดิมทั้งนั้นเลยมาทำให้มันมีประสิทธิภาพอย่างเดียวเลย ผมยกตัวอย่างว่าพรุ่งนี้ผมจะประกาศว่าคุณไปหาสิบของดีของคุณมาในทุกเรื่อง ใช้ระบบทบ top สิบทุกจังหวัดกขคจก็สิบหมู่บ้านที่ดีที่สุด สิบแรกผมก็จะได้ทันทีคือเจ็ดร้อยหกสิบ และลงไปในโซเชียลทั้งหมดเลยในวันเดียวกัน สิบ top โอท็อป อะไรดีที่สุดที่เกี่ยวกับโอท็อปสิบตัวเอามาใส่ลงไปให้หมด สิบ top กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเอามาใส่ไปให้หมด สิบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งหมดเอามาลงกันภายในอาทิตย์เดียวผมต้องเห็นผล นะครับ ก็เป็นตัวชี้วัด ท่านผู้ตรวจที่ท่านจะต้องไปกำกับจังหวัด แล้วผมก็จะเป็นคนดูนะครับผม จะดูสิ่งสำคัญที่สุดก็ หลายคนบอกว่าจะต้องมีโยกย้ายไหม ถามท่านอาจารย์ว่ามันสมควรย้ายไหมครับ ผมว่าต้องสมควรย้าย ผมไปอยู่กับพระเนี่ย พระบอกผมว่าถ้าสามอย่างเจอกันแล้ว อะไรก็หยุดไม่อยู่ หนึ่งถูกที่ สองถูกเวลา สามถูกคน ผมจะทำยังไงว่าให้รู้ว่ามันถูกที่ถูกเวลาถูกคนหรือเปล่าเช่นพัฒนาการจังหวัด ผมก็ให้เขาสะท้อนมาได้ว่าผอ.คนไหนผอ.สำนักอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนหรือเปล่าปจ.ก็สะท้อนมา หรือว่าผู้ตรวจปจ.ก็ลองโหวตมาดูก็ได้ว่าผู้ตรวจนี้ไม่สมควรที่จะเป็นผู้ตรวจ สมควรที่จะไปเป็นรองผู้ว่าสมควรที่จะไปเป็นรองอธิบดีท่านก็โหวตมาได้ นั่นหมายถึงขาขึ้นนะแต่ถ้าเขาโหวตขาลงว่าเป็นผู้ตรวจไม่ได้ต้องกลับไปเป็นพัฒนาการจังหวัดท่านก็ต้องยอมนะ เพราะว่าผม ผมยืนยันว่าผมเนี่ยรู้จักทุกคน ท่านไม่ต้องมา present แล้วท่านไม่ต้องมาแนะนำตัวเองแล้วทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันแล้วเราจะเริ่มวัดกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะรัฐบาลเวลามีน้อยแค่สี่ สี่เดือนผมก็อาจจะไม่รู้ผมอาจจะสามวันห้าวันก็ได้นะเพราะเราไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ที่ต้องขอกันว่าต้องต้องทำ อย่าน้อยใจอย่าโกรธกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องส่วนตัวผมเอาเรื่องงานอย่างเดียว ปัญหาเก้าคน ถามว่าทำยังไง บัญชีขึ้นไว้จนถึงวันที่สามพฤศจิกา ท่านอธิบดี เขาสอบไปแล้วตอนนี้ตำแหน่งว่างสิบสี่ตำแหน่ง ก็ขึ้นบัญชีไว้เก้าคน ไม่พอ ต้องบรรจุเขาไหมเขามีสิทธิ์เพราะบัญชีหมดวันที่สาม ไม่มีคำตอบ แต่ถามว่าถ้าผมตัดสินใจด้วยตัวผมเองได้ ผมบอกว่าผมต้องบรรจุเขา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาสอบขึ้นบัญชีไว้อายุก็ไม่หมด ผมตอบอย่างนี้เก้าคนพึงพอใจแต่ประมาณ สามสี่ร้อย ไม่พึงพอใจ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมไม่ได้ต้องการมาเป็นอธิบดีเพื่อความพึงพอใจแต่ผมก็จะให้ความถูกต้องกับคนที่เขาสมควรจะได้รับนะ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นตั้งเองได้ใช่ไหมครับนายผมก็ต้องเสนอไปไปกระทรวงแต่นั่นหมายถึงบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปหาใครมาบอกไม่ต้องไปขนใครมากดดันอธิบดียังไงผมก็ส่งไปแน่เก้าคนนะครับผมผมผมเห็นใจเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะนายนะก็เขาก็เขาสอบได้ตามบัญชีเขาอะ แล้ว มันจะไม่บรรจุยังไงบางคนสิบสามปี บางคนสิบกว่าปีที่เหลือเหลืออยู่อะคือที่อายุน้อยๆในบัญชีเดียวกันเขาไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่พวกอายุเยอะทั้งนั้นแหละครับที่ที่อาวุโส เอ่อนั่นแหละ อันนี้ต้องช่วยนี่ผมยืนยันว่าท่านอธิบดีอดีตอธิบดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ยืนยันเห็นชอบว่าถูกต้องแล้วเออเราตบมือให้กับนายเขาผมก็จะได้หมดเรื่องนี้ไปเออว่าถูกต้องแล้วสมควรที่ต้องให้รางวัลเขาเอานั่งอยู่ตรงนี้กี่คนยืนโชว์ตัวหน่อยสิ อ่าไอ้พวกเก้าคนน่ะอยู่กี่คนตอนนี้อ่านี่อยู่คนหนึ่งเอ่อที่เหลือกำลังชุลมุนอยู่ชั้นสามชั้นห้านะ เออ อ่าอันนี้คือเรื่องแรก สิ่งสำคัญที่ผมบอกครับว่า ผมมั่นใจได้ว่า ทำงานกับผมจะมีความสุข แต่ท่านถ้าท่านไม่อยากทำงานท่านก็จะไม่มีความสุขแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือฝากพวกเราแล้วทำบ้านให้เป็นบ้าน อย่าด่ากรม กรมนี่เป็นที่ที่ให้ชีวิตเราให้เงินทองให้อะไรอยากด่าอธิบดีด่าอธิบดีเลยด่าเป็นรายบุคคลอย่าด่ากรมนะครับผมเกลียดมากนะพวกที่ด่ากรมเนี่ยยืนยันได้เลยว่าเกลียดโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ฝากไว้ สิ่งที่สอง สิ่งที่จะคืนความสุขแรกคือให้เขียนขอย้ายตามอยาก อ่าเขียนมาเลยอยากไปอยู่โน่นพ่อแม่ อะไรต่างๆเขียนได้หมดเลยเขียนได้แม้กระทั่งว่าเป็นพัฒนาการจังหวัดอยากเป็นผู้ตรวจอยากเป็นผอ.สำนักเขียนมาเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาดูว่าอันไหนทำได้หรือไม่ได้เขียนได้ตามอยากแต่จะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึง แต่ถ้าท่านไม่เขียนแสดงว่าอะไรก็ได้ถือว่าเป็นอำนาจของกรมนะเออ สิ่งแรกที่จะคุยได้เลยก็คือถ้าอยากกลับบ้านตกลงกันจับมือกันแลกกันได้ไปเลยในตำแหน่งเดียวกันอันนี้ให้คืนความสุขโดยเร็ว เพราะว่าตอนที่ที่ผมอยู่กับนายนิสิตแล้วก็อยู่กับนายเนี่ยทุกคนก็จะช่วยดูเรื่องครอบครัวนะครับ บางคน เราเคยเสียใจว่า พ่อแม่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาเขียนขอย้ายมาและบางผู้บริหารเนี่ยรอรอบ รอรอบแต่คนที่ป่วยมันไม่ได้รอรอบนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายผมไม่รอรอบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูเลยถ้าเรื่องที่ที่เป็นความความทุกข์สุขของพวกเราก็ก็จะย้ายให้โดยทันทีนะครับถ้าเป็นอำนาจที่จะทำได้ถ้าเกินอำนาจผมจะถือไปขออนุญาตท่านปลัดกระทรวงที่จะดูพวกเรานะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมต้องคัดมากนะครับ เรื่องสถาบันครับอาจารย์ ผมดูสถาบันของเราแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกท้อแท้มากเลย คือคนที่จะเป็นผอ.สถาบันเนี่ยมันต้องคนที่มีจิตวิญญาณที่รัก ในเรื่องของการสื่อการที่จะถ่ายทอดและต้องเป็นคนที่มีองค์ความรู้ ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กนายเป็นใครก็ไม่รู้เอามาเป็นในชีวิตเขาเขาไม่ได้มีจิตใจในตรงนั้นเลยเนี่ยเขามาอยู่เขาก็ทรมานท่านนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นสถาบันจะเป็นที่แรกที่จะต้องมีการรื้อโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็บอกพวกเราได้ทุกคนเลยและผมพร้อมนะที่ท่านจะสมัครเข้ามาเลยว่าอยากจะเป็นผอ.สถาบันแล้วเดี๋ยวผมจะตั้ง อาจารย์จะตั้งท่านลงกี้และจะหาคนมาแล้วเพื่อให้พิจารณาว่าไอ้โปรไฟล์ที่ส่งเข้ามาเนี่ยใครสมควรเป็นผอ.สถาบัน เพราะตำแหน่งนี้ผมจะสงวนไว้เลยว่าต้องการคนที่อยากจะทำเพื่อเป็นผอ.สถาบันจริงๆไม่ใช่มาเป็นผอ.สถาบันเพื่ออยากเป็นรองผู้ว่าอันนี้คุยกันก่อนนะ ท่านต้องมีใจรักตรงนั้นก่อนและอยากจะทำตรงนั้นเพราะถ้าสถาบันมันไม่ดีนี่มันหมายถึงว่าส่วนเริ่มต้นของเราที่เราอยากจะพัฒนาพัฒนากรเราพัฒนาจนตอนนี้พัฒนากรไม่เหลือจิตวิญญาณแล้ว ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้คือผมฟังมานะสามปีที่ผมหายไปเนี่ยทุกคนก็จะส่งข่าวตลอดมันกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเราเคยภาคภูมิใจกับสถาบันเราไปเทียบเคียงกับหน่วยไหนเราก็มีความสุข แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยคนในสถาบันคนในองค์กรของเราเนี่ยดูถูกสถาบันของเราเอง ถ้าท่านไม่เชื่อท่านผู้ตรวจท่านพัฒนาการจังหวัดทั้งหลายท่านย้อนกลับไปดิสามปีห้าปีว่าท่านรู้สึกเหมือนที่ผมได้รับฟังมาหรือเปล่า ใครคิดที่จะอาสาเป็นผอ.สถาบันบ้างยกมือเลยไม่ต้องอายกันแล้วอ้าวยืนยืนยืนขึ้นดูดูที่มีกี่คนเอายืนดูเลยโชว์ตัว อ่า อ่าเออนี่มีคนกล้าอ่าหนึ่งสองสามสี่สี่คนออกมายืนข้างหน้าเลยอ่าเอาเลยมันมันไม่ผมไม่มีอะไรซับซ้อนเนี่ย เพราะผมผมไม่ได้มาเพื่อมาหาประโยชน์อะไรนี่เออ อ่า เอาเป็นนั้นว่าถ้าอย่างนี้คือจบ คนที่จะเป็นผอ.สถาบันได้ถ้าผมมีอำนาจคือจบแค่สี่คนนี้เพราะเขาอาสานึกออกไหมครับนาย อ่าเพราะสี่คนนี้เขาอาสาแต่ใครจะได้ก็เป็นภาระของอาจารย์ติ๋มและก็เป็นภาระของท่านล่องกี้ อ่า ก็เอาอย่างนี้ กลับวันไหนท่านล่องกี้ อยู่อีกวันหนึ่งอาจารย์ติ๋มอยู่อีกวันหนึ่งนะครับ ไปเสนอวิสัยทัศน์ไม้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้สองคนนี้ตัดสินเลย รู้เลยใครจะได้เป็นผอ.สถาบัน อ้าวไปกลับเออ ผม ผมไม่ห่วงอะไรที่จะซับซ้อนเราทำกันอย่างนี้ก็เราบอกแล้วว่าเราครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอาสาที่จะเป็นผอ.เราก็ต้องจัดการให้เขาได้นะครับก็ได้ไปแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เราจะต้องไปคุยกันเพราะว่าต้องเริ่มที่ตรงนั้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ผอ.ไปบริหารจัดการภายในของผอ.เองผอ.จะเปลี่ยนใครจะเอาใครออกจะเอาใครเข้าแต่ผอ.ต้องรับผิดชอบงานกับผม ว่าเรื่องงานฝึกอบรมเรื่องอะไรต่างๆท่านต้องทำให้ดีกว่าเดิมให้ได้ ถ้าท่านทำดีกว่าเดิมไม่ได้ท่านก็ถอยกลับไปเป็นพัฒนาการจังหวัด ไอ้ขามามันดีนะ แต่ขากลับมันจะอายเขานะ อันนี้คือตัวชี้วัดที่มันง่ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนเลยขามาท่านมาดีแน่แต่ขากลับท่านอาจจะอายเขาก็ได้นะครับ ชัดเจนนะครับว่าท่านต้องส่งวิสัยทัศน์ วันพรุ่งนี้ ไม่เกินแปดโมงครึ่ง และวิสัยทัศน์ทั้งหมดนี้ผมก็จะให้อาจารย์ติ๋มกับท่านล่องกี้เป็นคนคัดถ้าท่านคัดมาผิดคนผมก็จะโทษท่าน เพราะเราต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันคือครอบครัวพชอันนี้คือไม่มีอะไรซับซ้อน อ้าวมีอะไรอีกแล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ภาคเช้า ผมจะให้ พัฒนาการจังหวัด ท่านวิจารณ์ ผู้ตรวจกับท่านวิจารณ์ผอ.สำนักทั้งหลาย แล้วผมจะดูประมวลสรุปจากที่ท่านวิจารณ์มา ท่านบอกว่าผอ.คนนี้อยู่ไม่ถูกที่ ท่านบอกมาผมจะเปลี่ยนให้แต่ถ้าท่านไม่บอก ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม ผมจะโทษท่านด้วยว่าถือว่าท่านไม่ช่วยกันสร้างบ้าน ดีไหม พัฒนาการจังหวัดกล้าไหม ทำไมไม่กล้าเราวิจารณ์เขาเผื่อมีโอกาสเราได้เป็นเองนะ เออ ก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ คือถ้าท่านวิจารณ์มาและผมเนี่ยใช้ดุลพินิจวิเคราะห์และผมคุยกับอดีตผู้บริหารอ๋อโอ้เป็นอย่างที่คนนั้นว่าเพราะฉะนั้นคนนี้คงต้องขยับแล้ว ผมไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียวเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องเป็นส่วนรวม คือบ้านเองพัฒนาชุมชนหลังนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็อาจเดี๋ยวถ้าคุยอีกเดี๋ยวอาจจะหนักไปก็น่าจะสมควรได้เวลากินข้าวแล้วนะเพราะว่าเรายังเจอกันอีกวันนึงพรุ่งนี้นะครับแต่แต่ผมขอยืนยันกับทางท่านอดีตผู้บริหารนะครับผมไม่มีอะไรติดใจอะไรกับใครเลยแต่สิ่งที่ผมต้องการคือเมื่อทุกคนคาดหวังกับผมมากทั้งน้องๆที่เป็นพัฒนากรแม้กระทั่งชาวบ้านที่มาทำมาร่วมกับเรานะครับทุกองค์กรเขามีความสุขขึ้นมาเหมือนที่อดีตท่านผู้บริหารก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรับผิดชอบนะครับเพื่อทำให้ชาวบ้านมีความสุขให้ได้นะครับก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ขอยุติไว้เท่านี้แล้วก็เดี๋ยวรับประทานอาหาร